น้องไลฟ์สดอยู่อะ
อ๋อเหรอ
เหมือนนัด
บอก ว่าน้องบอก ค่าแต่งหน้าเป็นไงบ้าง
สวยมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยนะเอาชัดแฟนละพี่นอรี่สู้ๆนะขอบคุณค่ะพี่นอรี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่นอรี่
บอกแนะนำกันบ้าง
ทุกคนอยากฟังเราร้องเพลงไหมคะ เต็มที่นะนอรี่จ้านอรี่ให้ใครนอนตักอะไว พวกเธออย่าตามมาแกงฉันถึงในไลฟ์สิ Say hi Say hi ปังค่ะชื่อปังสวยค่ะพารวยป้าสวยมากใช่ไหมสวยแม้ทุกคน มันต้องเติมตรงไหนอีกป่ะ
บอกเลยช่วยบอกเลย
สวยมากคิดถึงเหมือนกันมีฟิลเตอร์ไง
ในกล้องเป็นไงบ้าง ใส่เหรอ
ใช่
เอาไม่ใส่ glitter สิ
เดี๋ยวเราเอาฟิลเตอร์นี่ออก
ฟิลเตอร์เขาเรียกอะไรนะฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์มั้งฟิลเตอร์สิ อันนี้เราใส่ฟิลเตอร์นะเรากดออก เราใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ สู้ๆนะคะพี่ขอบคุณค่ะดีครับนอรี่ hi สวัสดี ไปวันไหน final นะคะพี่นอรี่ไปหาวัน final ได้เลยเธอมาหานะสร้างตำนานนางงามหน้าหวาน เอฟ ช่างแต่งหน้านี่ค่ะช่างแต่งหน้าค่ะ ย้อนแสงนิดหน่อยนะคะ คุณแม่เองค่ะสวัสดีค่ะคนกรุงเทพสวัสดี
กัน
แล้วนึงนะทุกคนเราเกลี่ยใต้ตาแบบนี้ อย่าเอามืออุดลำโพงตั้งไม่ได้ยินเสียงเอ้า ขอโทษตา เป็นลือตัว
วันนี้ดูเซอร์ไพรส์นะคะจากน้องนอรี่นะคะ
ไป
ทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
<laughs> ชอบทรงผม
นี่ค่ะ
นี้สวยยังไม่เสร็จเลยเธอทรงผม สวัสดีจ้านอรี่สวัสดีครับสวยสุดอ่ะแน่นอนล่ะ พี่นอรี่จะโดนพี่ชายุ่มไหม นั่นเลยเกง
ใครอ่ะ
อยู่เหมือน ไม่ที่แบบพี่อิงฟ้านอนตักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> แล้วเขาก็แบบแกล้งว่า
จิ้นใหม่จิ้นคู่ใหม่อ่ะ
ไม่ก็คือแบบจะโดนพี่ชาลอตยุ่มหัวแล้วนะ
ไปแย่งเหรอ
บ้าฉันไม่ได้แย่ง <laughs> หมายเลขมันติดกันไงก็เลยแบบหนาวมาก
ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยได้ไหม
ได้ไหมคะทุกคน อันนี้ฟิลเตอร์ออก ถ้าได้บอกว่าได้นะ
ถ้าสวยพิมพ์หนึ่ง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยนอรี่ถ้าร้องแล้วบอกเลยว่าเพราะกว่าอิงฟ้าแน่นอน